สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันเป็นคลิปที่ 2 ต่อเนื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็นล้อเข้าใหม่นะครับ เป็นล้อของ Lenso เช่นกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ18 ผม turn มาจากรถลูกค้าที่มาใส่ล้อโตโยต้ารีโวล้อโคไป นะครับเปลี่ยนแต่ล้อใช้ยางเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นล้อสีดำนะครับ สีเดิมของเขาเลยนะครับ มีตา Lenso อยู่นะครับ เบิกใหม่กันชุดหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทได้ นะครับ4วง สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ ผมมาส่งต่อให้ในราคาไม่แพงถูกลงเยอะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับ มาดูหลังล้อ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับ มีตา Lenso อยู่นะครับขอบ18 9 นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ออฟเซ็ตนะครับอยู่ที่ 25 นะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ 25 นะครับ นะครับสวยงามนะครับชัดเจนนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากได้ล้อสีดำๆนะครับล้อกว้างๆนะครับ เอาไปใส่รถนะครับ เพื่อให้แบบดูแบบออกแนวรถแต่งนะครับเกาะถนนดีๆนะครับเราได้ล้อกว้างเอาล้อตัวนี้ไปใส่ได้นะครับ ไม่ต้องเสียเงินเบิกใหม่นะเบิกใหม่แพงนะครับ มาซื้อล้อที่ร้านเราของเก่า turn ได้ด้วย นะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับ ไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ